ยังมา ทดสอบเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการที่เราเรียนก็ต่างๆนะครับแล้วก็ความเสี่ยงในการที่จะ ได้รับ สีดำรูปเลือดนะครับ A B O เลือด A B นะครับ B แล้วก็การทดสอบสื่อโซเชียลออนไลน์นะครับไปให้ เพื่อนนะครับนะครับ ที่เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียน ต้องการที่จะนะครับโดยการเปิดแผลขนาดใหญ่ที่เรียกว่าการผ่าตัดให้เปิด เป็นต้องเปิดแผล ขนาดใหญ่เรียกว่าผ่าตัดใหญ่จำเป็นต้องใช้เลือด หากท่านบริจาคให้นะครับก็สามารถที่เป็นการช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ได้นะครับว่าเป็นการสร้าง ขนมปัง เนยแช่ผักโขมไทยชีส ในนิกายสภากาชาดไทยก็คือ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ต่างๆนะครับ ต้นนะครับถือว่าเป็นเหรียญด้านอิสริยาภรณ์อย่างหนึ่ง โดยความเป็นจริงแล้วในธรรมชาติของร่างกายของเรา แค่ว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะดูออกนะครับจะมีภาวะการติดขัดนะครับทางด้านการจราจรเล็กน้อย